คำพูดที่มันดูกระทบกระทั่งใจหนูที่สุดก็คือมันแค่ฝังอยู่ในหัวเราอะว่า ต้องผอมถึงจะมีคนชอบถึงจะ อยู่ในวงการนี้ได้หนูยอมรับเลยว่ามันมีผลต่อความฝันหรือความมั่นใจสุดๆ
ทุกครั้งที่หนูพูดเรื่องเนี้ย น้ำตามันก็จะมา
คุยกันแบบเปิดใจคุยกันแล้วมิ้นเป็นยังไงอะไรยังไง I'm sorry, you need to know yourself.
พยายามอย่างเต็มที่มากๆแต่หนูไม่โดนยอมรับอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ไม่เอาแล้วเพราะฉะนั้นปัจจุบันมันดี
อืม
ชิบหายจะตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้น <laughs> จะไปยุ่งอะไรกับใครคนอื่นที่เขาจะมาแบบคอมเมนต์บ้าอะไรเกี่ยวเราคุยกับตัวเองในกระจกว่าแบบ you are beautiful แล้วก็แบบเธอมีค่าในแบบของเธออย่างนี้
WoodyHelpMePlease by MerzAesthetics ครับ ผู้นำด้านนวัตกรรมความงามระดับโลกที่อยู่คู่ทุกความมั่นใจของคนไทยนะครับ จะออกค้นหาจุดเปลี่ยนของชีวิตที่คุณต้องร้อง WoodyHelpMePlease เรื่องราวไหนที่คุณทนไม่ไหวต้องขอตัวช่วยทั้งใจและกาย WoodyHelpMePlease by MerzAesthetics ช่วยคุณให้มั่นใจเป็นคุณแบบ Health Health จิตดีกายดี ดูดีในเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะครับ พวกเราจะมาพูดคุยและก็แบ่งปันกันเพื่อช่วยเหลือกันและกัน ถ้าจะเสริมความงามให้มั่นใจขึ้นไปอีก เข้าไปเช็คได้นะครับที่เว็บไซต์ merzclubthailand.com ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Woody นะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวอีกมากมายต่อจากนี้นะครับ ติดตามช่วงท้ายให้ดีนะครับ เพราะ MerzAesthetics ครับ จะมีของรางวัลมาแจกนั่นก็คือนาฬิกาเพื่อสุขภาพครับ ขอพูดถึงแขกของเราในตอนนี้หน่อยดีกว่าซิลวี่ซิลวี่ซิลวี่หลายคนได้ยินชื่อของเธอในฐานะนักร้องจากเวทีการประกวด แต่วันนี้เธอมาพร้อมกับลุคใหม่ครับ ที่มีความมั่นใจ เวลาเห็นใน IG เนี่ยวูดดี้เลื่อนผ่านไปไม่ได้จริงๆนะครับ กับลุคที่ดูเท่ดูมั่นใจ แน่นอนว่าเธอได้เข้าสู่วงการแล้วก็เป็นนักร้อง คือจะบอกว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด มีเรื่องเยอะที่จะต้องแชร์ในวันนี้นะครับ เธอต้องถูกสั่งให้สวย ให้ผอม ให้ดูดีและอีกหลายกรอบที่คนมาตีไว้ให้กับเธอนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เธอจะได้มีโอกาสแบ่งปันทั้งหมดนี้ให้เราได้ฟัง วันนี้เธอได้กลายเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับของ Warner Music Asia อย่างเรียบร้อยแล้ว ขอต้อนรับซิลวี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นอกจากซิลวี่แล้วนะครับ เราอยู่กับ Merz Guru อีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือครูน้ำฝน โอ้โห ทุกครั้งที่เจอครูน้ำฝนเราจะได้รับพลังบวก รวมไปถึงเทคนิคนะฮะในการใช้ชีวิต แล้วก็ดูแลจัดการกับตัวเรือนร่างของเราเองด้วยนะครับ ครูน้ำฝนจาก Personality Academy กูรูจาก Merz ที่จะมาช่วยรับฟัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
I used to be so fucking sad, wanting what I knew I never had.
ขอบคุณที่มาร่วมรายการกับเราแล้วขอต้อนรับสู่ Woody Help Me Please นะครับ
ยินดีมากเลยค่ะ
เรามาคุยเรื่องความฝันกับมาตรฐานหน่อยดีกว่า เพราะว่าตอนที่เข้าวงการเนี่ยโอ้โหคือคนละลุคกับวันนี้เลยใช่ไหมคุณจำได้ไหมครับว่าซิลวี่ในวันนั้น10กี่ปีแล้วนะ
วันนั้นหนูอายุ15วันนี้หนู26
ชีวิตในวันนั้นเนี่ยมันเจออะไรบ้าง
เราก็เป็นเด็กใต้เด็กต่างจังหวัดมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นศิลปินตะเวนเป็นเด็กประกวดตั้งแต่สมัยเด็กเลยค่ะได้ที่หนึ่งบ้างบางรายการก็ไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยคือชอบในการที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองมีดีในด้านของร้องเพลงเอาดีกับมันได้เพราะว่าเรารู้สึกเราทำแล้วเรามีความสุขในวันที่อายุ15อายุที่มันครบในรายการประกวดที่แบบต้นๆของเมืองไทยสมัยนั้นอะไรเงี้ยค่ะเราอยากทำได้บ้างเราอยากโชว์ว่าเรามีดีอะไรอะไรเงี้ยค่ะเป็นหนึ่งใน8คนสุดท้ายคือเราก็ยังเด็กด้วยเนาะเรายังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรไม่ได้มีตัวตนที่ชัดเจนแต่แน่นอนเรารู้สึกได้เลยตั้งแต่แรกที่เราเข้าไปว่าเก่งอย่างเดียวไม่น่าจะพอละเราสูญเสียความมั่นใจไปเยอะมากกับลุคและ character ต่างๆที่เราโดนกดดันจากหลายๆทิศหลายๆทางเราไม่เคยเป็นสปอตไลท์ด้วยพอเรามาเจอสปอตไลท์เราก็เจอคอมเมนต์ต่างๆทางโซเชียลมีเดียแล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่อีกหลายๆคนในวงการอะไรอย่างเงี้ย
เช่นอะไรบ้าง
คำพูดที่มันดูกระทบกระทั่งใจหนูที่สุดก็คือเหมือนหนูมีทางออกเดียวคือหนูต้องผอมเพื่อจะอยู่ให้ได้แล้วก็เพื่อได้งานงานใดงานหนึ่งในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนมันเป็นเงื่อนไขเลยแหละ ถ้าไม่ผอมจะไม่ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะยอมรับเลยว่าเสียใจมากๆเราได้รับคำสั่งเลยแบบหมายศาลเลยว่า ถ้าผอมได้งานงานนี้แน่นอน confirm แล้วสุดท้ายเราลองแล้วด้วยนะหนูลองลดน้ำหนัก หนูก็ลดได้จากแค่แบบ80เหลือสัก60อะไรเงี้ย
เยอะนะ
เยอะแล้วสำหรับหนูเหมือนกันไม่ได้อยู่ดีมันแค่ฝังอยู่ในหัวเราอะว่า ต้องผอมถึงจะมีคนชอบถึงจะอยู่ในวงการนี้ได้อะไรเงี้ย
ความเครียดในวันนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
หนูยอมรับเลยว่ามันมีผลต่อความฝันหรือความมั่นใจสุดๆคือเราเป็นเด็กเรามีความฝัน
อื ม
I'm a dreamer I'm gonna be an artist ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันมีเบื้องลึกอะไรอีกเยอะแยะไปหมดแล้วก็มีทั้ง image ที่ต้องรักษาเป็นเด็กห้าวก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นต้องแบบเป็นสาวหวานเรียบร้อยเพื่อที่จะแบบให้มีผู้ใหญ่รักเพราะเราก็เกิดมาเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> คือมันมีหลายอย่างมาก
อย่าเปรี้ยวอย่าห้าวใช่ไหมฮะ
ที่ ต้องแบบเก็บเอาไว้อยากเป็น artist goal เราเปลี่ยนเป็น I'm gonna be skinny
อืม
and I can success
ณช่วงวัยนั้นน่ะมัน impact ความรู้สึกเราจริงๆแล้วเราตีความหมายคือคนเราจะต่างกันที่ตรงนี้ค่ะฟิลเตอร์ค่ะฟิลเตอร์ที่อยู่ข้างหน้าสมมติมีเหตุการณ์เข้ามาใช่ไหมก็คืออีเวนต์เข้ามาปุ๊บตรงกลางคือการแปลเพราะนั้นมันต่างกันแค่ตรงนี้ค่ะตัวฟิลเตอร์คือการตีความหมายประสบการณ์ทัศนคตินะคะถ้าวันนั้นหนูโตกว่านี้
ค่ะ ใช่
หนูอาจจะไม่ได้คิดหรือเจ็บปวดกับเรื่องนี้เลย
คือถ้าวันนั้นคือวันนี้และมีคนเสนอละครเวทีมาให้ซิลวี่จะเขาบอกว่าอยู่ต้องลดน้ำหนัก20
จริงจริง
โลคุณจะบอกเขาว่า
<laughs> I wouldn't even audition แบบโอเค
เออก็แค่นี้ก็คือไม่รับนึกออกไหม
ใช่ไหมว่าเล นของเด็กน้อยไง
ใช่ถูก
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ต้อง
หนูแค่เข้ามาเร็วอ่ะหนูเข้ามาเร็วแล้ว
ครับ เออ
ใช่
หนูไม่
ครูถึงกำลังจะบอกว่ามันไม่ผิด
มีภูมิคุ้มกันพูดง่ายๆ
เออ
ถูกคือ
หนูไม่มีอะไรเลย
แต่พี่ก็เชื่อว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดขึ้นเพื่อให้เป็นซิลวี่ในวันนี้นะ
ยูเด็กมากจริง แต่สำหรับหนูอะครูอะไม่อยากให้มันเป็นปมเพราะว่าเมื่อกี้ที่ฟังอะค่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งที่หนูพูดเรื่องเนี้ย น้ำตามันก็จะมา จริงไหม มันเหมือนมันยังแอบติดอยู่ในเนี้ย
มันแค่เป็นเรื่องราวที่ ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้
เออเออ
หนูก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็น Impact อีก Impact หนึ่งที่มันอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอตอนเนี้ยเราเข้าใจมันแล้วถูกไหม
ค่ะ
จะบอกอะไรกับเด็กคนนั้นล่ะ
อนาคต ยังมีอีกหลาย opportunity สุดๆ ที่เราสามารถเลือกและเราสามารถสู้ต่อได้
อืม
แต่ณวันนั้นเนี่ยหนูคิดว่ามันคือทุกอย่างหนูแบกมันไว้แล้วมันคือกดดันเหลือเกินฉันถ้าฉันทำตรงนี้ไม่ได้ ฉันจะไม่ได้เป็นอีกแล้วหรืออะไรเงี้ย
อืม
ณวันนี้หนูเลยค่อยๆหา opportunity หาวันโอกาสกว่าหนูจะมาเป็น Warner Music Asia ศิลปินของเขาได้เนี่ยหนูก็หาทางในช่วงจังหวะที่โซเชียลมีเดียมันมีผลมากๆ นักร้องใต้ดินไม่ต้องมีค่ายก็ได้ แล้วก็สามารถทำเพลงแล้วก็ทุกคนรู้จักได้
อืม
มันคือหน้าที่ของเราที่เราจะสู้เพื่อความฝันของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็ทำต่อไป
เปลี่ยนตัวเองและเปลี่ยนความคิดกระบวนการมันเป็นยังไงในวันนั้น
พอหนูหลุดออกมาหนูรู้สึกว่าหนูลองเป็นแบบนั้นแล้วหนูอึดอัดอยู่ดี หนูโดนด่าอยู่ดี แบบหมายถึงหนูก็ยังโดนคอมเมนต์อยู่ดี แฟนๆ ก็ยังมาบอกว่า I'm not enough anyway พยายามอย่างเต็มที่มากๆ แต่หนูไม่โดนยอมรับอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ไม่เอาแล้ว หนูรู้สึกว่างั้นหลังจากนี้จะทำที่ตัวเองอยากทำเท่านั้น แล้วถึงแม้ว่าทำแบบนั้นแล้วจะโดนด่าอยู่ดี หนูยัง I feel happy more happier than แบบให้คนมา judge ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย
อะไรบ้างที่เรียกว่าตัวของตัวเองของซิลวี่ค่ะที่ทำให้เรามีความสุขอะ
ตัดผม <laughs> It's very very basic เออฉันตัดผมสั้น
อ่ะผมสั้น สอง
สักเลย
สักแล้วก็ไม่ต้องผอม
ใช่
อยากจะทานอะไรก็ทานใช่ไหมหรือว่าอะไร
ไม่ใช่อยากทานอะไรก็ทานค่ะ <laughs> หนูยังมีความคิด
เออ
healthy แบบหมายถึงว่า
อ่า
I just แค่จากเมื่อก่อนเข้าฟิตเนสวันละ 5 ชั่วโมง แล้วก็นั่งนับแคลอรี่
ไม่เครียด
ใช่ หนูไม่ทำแบบนั้นละ หนูแค่ออกกำลังกายเพื่อให้ตัวเอง
เออ
feel good about myself
เออ
แค่นั้นพอ XL มันไม่ใช่การออกมาบอกว่า
ต้อง อ้วนเออเออ
stay fat อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม XL คือการมาบอกว่า even if I'm fat I can still have fun
อ่
เออ
even if I
าดี
ถึงแม้ว่าเราจะอ้วนแต่ฉันเต้นได้ขนาดนี้ เพราะว่าฉันแข็งแรงแล้วฉันอยากเต้น ฉันสามารถออกมาเฉิดฉาย and be a proud XL ได้
เออ
ถ้าฉัน happy แบบนี้
อย่าเข้าใจผิด
อย่าเข้าใจผิดแบบ
ใช่ใช่
เออ
นั้น
คิดยังไงกับเรื่องของการเสริมความงาม
หนูรู้สึกว่าบุคคลคนนั้นทำแล้วมั่นใจขึ้นทำเลย
อืม
ความสวยเท่ากับความมั่นใจ
อืม
ถ้ามั่นใจที่จะทำก็ทำมั่นใจแบบไหนทำหนูมั่นใจที่จะแต่งตัวโป๊หนูก็จะแต่งตัวโป๊ หนูมั่นใจที่จะแต่งตัวเรียบร้อยหนูก็มั่นใจที่จะแต่งตัวเรียบร้อยนึกออกปะหนูว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ความมั่นใจแล้วความมั่นใจเท่ากับความสวย
อืม
ถ้าคุณมีความมั่นใจคุณก็จะสวยเองใช่
มีคนถามบ่อยมากเลยกับคำถามนี้หนูไม่มั่นใจทำยังไงดีคะ เป็นหนูหนูตอบไง
หนูก็แก้ผ้าหน้ากระจกค่ะ
ใช่ไหม
หนูจะบอกให้ทุกคนไปแก้ผ้าหน้ากระจก แล้วก็มองตัวเองให้ชัดๆ เราต้องยอมรับตัวเองให้ได้ แล้วก็เห็นก่อนว่าตัวเองคืออะไร
นี่ค่ะ
อืม
เห็น
อืม
ยอมรับ
ค่ะ
เข้าใจ
ค่ะ
เรียนรู้เปลี่ยนแปลง
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้ว
เขาเห็นนะคะเขาเห็นเพราะนั้น
อืม
step อื่นเนี่ยเขามาครบเลย
ค่ะ
มีคนถามครูว่าทำไงถึงจะมั่นใจครูบอกง่ายๆตอบสั้นๆไปรู้สึกสวยก่อน
อืมอืม
ทำไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกสวย
ใช่
จริงๆ
มันเริ่มจากตรงนั้นก่อนเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริง
นิดนึง
คือโลกนี้มันขับเคลื่อนด้วยสิ่งนี้จริงๆอ่ะพี่วูดดี้
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกนะไม่ได้เป็นสวยหรือหล่อในมุมคนอื่นนะคะคือ
จริงๆใช่
แล้วอย่างอื่นจะเป็นโดมิโนแห่งความสุขของคุณเอง
ทางบ้านว่ายังไงบ้างกับการเปลี่ยนแปลงครอบครัว
คุณแม่ก็เข้าใจแล้วก็เปิดใจ รักเราในแบบที่เราเป็น เขาจะคอยอยู่เคียงข้างตลอด คือหนูกับแม่ผ่าน ups and down มาเยอะมาก อย่างก่อนหน้านี้ หนูก็เคยมีช่วงที่หนูหลงผิดไปเลย เกเร ไม่เรียน ทุกอย่าง
ออกนอกลู่นอกทางไป
นอกลู่นอกทางปาร์ตี้ ติดเหล้าติดเพื่อนติดยามาหมดอะค่ะ เป็นช่วงที่เราแบบอยู่ใน dark place
มันมีหนทางอะไรบ้างที่จะทำให้เราก้าวขึ้นออกมาได้ พอ ไม่เอาแล้วพอแล้วมันเหมือนกับเจอ
อะไรอะตรงนั้นน่ะสำคัญนะ
ความรู้สึกทางร่างกายมากกว่า
ของหนูแค่รู้สึกไปเจอจุดหนึ่งว่ามันเป็นความสุขจอมปลอม เพราะหลังจากนั้นเราต้องใช้มันเรื่อยๆอะนั่นคืออีกหนึ่งอย่างที่ทำให้หนูรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ
แสดงว่าตัวดีเนี่ยมันเริ่มทำงานแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันมีตัวดีตัวร้ายอยู่กับเราใช่ไหมมันเริ่ม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
call out
สุดท้ายแล้วพ่อแม่ครอบครัวช่วยคุณได้แน่นอนมันอาจจะจึกท่านนิดนึงนะตอนแรกเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกฉันเป็นอย่างนี้แต่ลึกๆท่านอยากจะช่วยเราอย่างแน่นอนรู้สึกอย่างนั้นไหมซิลวี่
รู้สึกค่ะเขาเจอตอนแรกแล้วเขาก็ด่าเราแบบ
ความรู้สึกแรกเนาะ
ใช่ความรู้สึกแรกเขาก็โมโหมากทำไมทำตัวเป็นคนอย่างนี้หรืออะไรเงี้ยมันเหมือนเราเจอกันมาหลาย phase พอ phase หลังๆเขาเริ่มแบบอยู่เคียงข้างเราแล้วก็แบบไม่เป็นไรนะลูกหรืออะไรเงี้ยไอ้ช่วง phase นั้นต่างหากที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังทำสิ่งไม่ดีแล้วเรากำลังทำร้ายคนที่เรารักแล้วก็ทำร้ายตัวเองเพราะฉะนั้นเราควรกลับมาได้แล้วอะไรเงี้ย
ครูว่าตรงนี้แหละดึงเราขึ้นมาได้หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความคิดว่าพ่อแม่เนี่ยเขาเป็นคนรุ่นเก่าเขายังไงเขาก็ไม่เปิดพูดไปเราก็โดนด่าอย่างเดียวไม่มีทางที่เขาจะมาเข้าใจความทุกข์ของเราหรอกแต่แค่ลองเปิดใจนะ รับเฟสแรกหน่อย
อืมอืมใช่ใช่
กล้าที่จะรับเฟสแรกคือความรู้สึกเนาะ
แล้ว ใช่
ทุกคนกลัวเฟสแรกไง
ใช่มนุษย์มีแค่สองอย่างนะที่เป็นอุปสรรคของการที่จะก้าวข้ามนะฮะก็คือความกลัวกับความเคยชินแค่นั้นนะคะพี่วูดดี้ พอเราก้าวข้ามความกลัวได้ก้าวข้ามความเคยชินที่ฉันเคยใช้ฉันเคยทำเนี่ย เราจะพบกับโลกใหม่จริงๆคือการเปลี่ยนแปลง
วันนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะกับงาน XL ชัดเจนมากมากผมดูมิวสิกวิดีโอของเขาแล้วแบบ
เปิดโลกมาก
oh my god
นี่มัน impact มากนะซิลวี่
Bitch, I'm still here, call it a win. No need To hide it, show me some skin.
เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าความรู้สึกตอนนี้ในฐานะที่เป็นศิลปินของ Warner Asia แล้วมีผลงานแบบเนี้ยวันเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยมันรู้สึกสบายใจ แล้วก็สนุกได้เป็นตัวของตัวเอง
อืม
ไม่ได้มีกรอบอะไรให้ตัวเองมาก เราค่อนข้างชัดเจนว่าเราอยากได้อะไร เรากล้านำเสนอสิ่งต่างๆ แล้วพอมันเป็นสิ่งที่เราคิดเราอยากที่จะทำมันก็สบายใจขึ้นสนุกขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกดีใจที่คนเปิดรับณวันนี้
อืม
เพราะหนูรู้ว่าสิ่งที่หนูทำมันก็ค่อนข้างจะแบบไม่อยู่ในกรอบ มันฉีกออกมาเยอะมันแหวกมาเยอะมาก
แหวก อืมอืม
แต่ก็ดีใจที่เหมือนหลายๆ คนรอสิ่งนี้อยู่เหมือนกัน
อืม
เหมือนเขาแค่รอคนมาเปิดที่หนูกล้าทำอะไรแบบนี้ เพราะหนูก็รู้ว่าในโลกเขามีความหลากหลาย มันมี different race different body types different gender
อืม แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก
ใช่ใช่แต่ที่นี่มันไม่มีหนู
ๆมีคนเปิด
มันไม่มีคนเปิดอุ้ยชอบเนี่ยแหละเธอจะมาเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น หนูก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นแบบ movement ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมสมมติเด็กอายุ18ที่ดูอยู่ก็ไม่ต้องรอถึง25ใช่ไหม
ไม่ต้องไปนอกลู่นอกทางจนเจอ
มันเรามาคุยกันหน่อยดีกว่าเราจะหา
ใช่ใช่ไม่จำเป็น
เออ
ตัวเรายังไงอ่ะ
ก็คือเราต้องไปทุกที่ค่ะ
ลองให้หมด
ลองให้หมดเลยเพราะมีผู้ใหญ่อยู่ท่านหนึ่งเคยบอกครูไว้ว่าอ่ะเธอชอบเพลงอะไรบอกว่าชอบแจ๊สค่ะฟังร็อกหรือยัง
อืม
ไม่ค่อยรู้จักค่ะแล้วฟังเรเก้ยังยังอะค่ะแล้วรู้ได้ไงว่าชอบแจ๊ส
อืม
แหมคำนี้เปิดโลกเรามากเลย
อืม
แปลว่าถ้าเรายังไม่ได้ explore หรือว่าค้นหามันมากพอเนี่ยค่ะเราอย่าเพิ่งบอกว่าเราเป็นอะไร
อืม
อืม
นะคะครูใช้เวลาเยอะมากเลยค่ะในการค้นหาว่าตัวเองชอบอะไรโดยเอาตัวเองไปคลุกกับสิ่งนั้นทำมันทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
อืม
วันหนึ่งเราไม่รู้ว่า choice ถูกคืออะไรแต่เรารู้ว่า choice ที่ผิดตัดออกได้นี่นาแนะนำว่าทุกคนควรจะเอาตัวเองไปคลุกกับอาชีพ
อืม
อืม
อื่นๆที่อยากจะได้รู้ว่าพื้นที่เราอ่ะมันคือที่ไหนกันแน่ไม่ใช่เวลาวันสองวันค่ะ
อืม
อืม
หลายปี
ถ้าเราต้องการจะโอเคกับตัวเองเนี่ยเราสามารถ explore หรือว่าดูอะไรยังไงได้บ้างฉันไม่เคย happy กับตัวเองเลยอ่ะฉันไม่เคยโอเคกับตัวเองสักทีอ่ะซิลวี่แนะนำว่ามันเป็นยังไง
สำหรับซิลซิลชอบแก้ผ้าหน้ากระจก <laughs> จริงๆ
<laughs> แล้ว happy
ตอนแรกไม่ happy ตอนแรกอาจจะไม่
อ๋อ
happy ก็ได้ แต่แค่แก้ให้เห็น
เออ
กล้ามองก่อน
เออ
กล้ามองตัวเองก่อนแล้วก็
ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน
ใช่ ถูกค่ะ หนูทำอย่างนั้นมันลองใช่ค่ะ
ก็ลองนั่นเอง
หนูก็ทำแบบนั้น
มัน have fun ได้กับชีวิตอ่ะผมว่าเราไม่จำเป็นต้องเครียดกับตัวเองร่างกายเราเนี่ยมันจะบอกกับเราเสมอขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งใจฟังตัวเราเองหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ คือมันจะมีอยู่วิธีหนึ่งก็คือ self talk นั่นเองถ้าเรายังไม่ได้ยินเราคุยกับตัวเองไหมค่ะวันหนึ่งลองตื่นขึ้นมาเราคุยกับตัวเองสัก15นาทีเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเองเสียงมันจะออกมาเองค่ะ
เออเออ
ใช่ไหมคะถ้าเกิดหลับตาแล้วมันไม่มานะคะ
เออ
self talk เนี่ยช่วยได้เยอะมากเพราะอะไรเอาจริงๆนะเคยไหมคะปรึกษาใครอ่ะก็ไม่ดีเท่าปรึกษาตัวเอง
โอ้ใช่ ใช่
ใจนะคือถ้าเราไม่อยากเลิกอะต่อให้ ปัญจวัคคีย์นะคะมาพูดทั้งหมดเราก็ไม่รู้สึก
สิ่งที่หนูดูแลก็คือการคุยกับตัวเองในกระจกว่าแบบ
เออ
you are beautiful แล้วก็แบบเธอมีค่าในแบบของเธออย่างเงี้ย
แล้วมันสวยขึ้นจริงๆ แล้วหนูอาจจะคิดว่ามันคือแค่ mindset ก็คือ inside ใช่ไหมแต่มันออกมา outside ด้วยไม่ว่าจะสีผมที่หนูเลือกมันคือ choice นะ you เลือกนะการตัดผมสั้นผมยาวการแต่งตัว
ค่ะค่ะ
you stylist นะ you มีความเป็นแฟชั่นน่ะอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยครูอยากฝากว่าทุกๆอย่างมันสามารถเลือกได้นะคะที่จะเอามาอยู่บนตัวเราแล้วทำให้เรามั่นใจมีความสุขกับมันฉันชอบผมสีนี้นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของฉันมันคนละแบบกันนะคะเพราะฉะนั้นคนเนี้ยครูว่าเขา inspire ได้หลายอย่างว่าเขาเลือกสิ่งที่จะมาอยู่บนตัวเขาเขาเลือกหุ่นที่เขาพอใจเขาทำให้เขารักตัวเองอะ
และเรื่องความรักล่ะครับ
มาแล้ว
ความรัก
<laughs> ในพื้นที่นั้นเป็นยังไงบ้างในพื้นที่นั้น
เรื่องนี้น่าสนใจ
ก็เป็น ความรักดีๆค่ะเป็นการสนับสนุนกันและกันทั้งคู่ช่วยเหลือกัน
ค่ะ สวีทมากเลยนะ
<laughs> ก็
คือเวลาพูดถึงความรักตอบแบบศิลปินไทยมาก เป็นอะไรนะเรื่องราวดีๆอะไรอ่ะ
ดูเป็นหลักเป็นการ ดูอยู่ในกรอบ
ซีรีส์อะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Warner Asia ไม่ใช่เหรอแบบไม่ใช่อ่ะ
กลับมาเป็นตัวเองกลับมาเป็นตัวเองลูก
งง Identity crisis อยู่ตอนนี้คุณเป็นศิลปิน I'm sorry you need to know yourself โดยเฉพาะเรื่องความรักคุยกันแบบเปิดใจคุยกันแล้วมิ้นเป็นยังไงอะไรยังไง
ต้องถึงพริกต้องถึงพริกนิดนึง
อ๋อ ไม่ ก็เขาก็เป็นสิ่งที่เราไม่มีไงจริงๆเขามีความ fierce ในตัวเขาเหมือนกันต่างคนต่างแบบช่วยกันและกันในแง่ของแบบทั้ง mindset ด้วยแล้วก็ในสิ่งต่างๆในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเรื่องการแบบแต่งตัวหรืออะไรอย่างงี้ก็เราต่างคนต่างชอบให้เราแข่งกันแซ่บ
อ่ะ พอใจไหมคะพอใจกับคำตอบไหม
ไม่มีแบบห้ามแต่งอย่างนี้นะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแต่แบบอุ้ยอันนี้แซบเอาเลย baby เลิศอย่างเงี้ย
เบบีเบบี
baby baby ใช่
สุดเนาะ
เหมือนใช่สนับสนุนกันและกันให้
โอ้ว้าว
ทำสิ่งที่ชอบ
แล้วถ้าคอมเมนต์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักเราจัดการมันยังไงคะ
ไม่คิดว่าเป็นปัญหาเพราะว่าหนูรู้สึกว่ายิ่งถ้าหนูยิ่งเข้าไปอ่านหรือยิ่งเข้าไปใส่ใจมันจะมีผลต่อใจหนูแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างยิ่งแย่เพราะฉะนั้นปัจจุบันมันดี ชิบหายจะตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะไปยุ่งอะไรกับใครคนอื่นที่เขาจะมาแบบคอมเมนต์บ้าอะไรเกี่ยวเรา
อืม
<laughs> แล้ว มันก็คือสิ่งที่เราเลือกคนที่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่
เออ จบ
ถ้าเราทั้งคู่ happy จบ ไม่เห็นมีอะไรเลย
โหอันนี้ชอบมากเลย
ปัจจุบันมันดีชิบหายอยู่แล้ว ชอบมากเลยอ่ะ
พอใจไหมคะกับคำตอบนี้
พอใจมากรายการที่ผมชอบนะเพราะว่าเขา reflect กลับมาหาผมอย่างเงี้ยบางทีผมก็แบบอันนี้มันยังไม่ดีโอ้โคตรดีเลยอ่ะชีวิตเราโคตรดีเลยอ่ะ
เออ
ใช่บางทีถ้าเรา
ใช่ไหม
เออ
ใส่ใจข้างนอกมากเกินไปเราก็กลับมาคิดแบบ self doubt กับตัวเองว่าเฮ้ยที่เราทำมันโอเคปะวะคนชอบปะวะหรืออะไรเงี้ยแต่แค่หนูมีวิธีการรับมือที่มันต่างจากซีรีส์คนก่อนๆอาจจะออกไปวิ่ง
อืม
แบบออกไปใช้ aggression ตรงนี้ ออกไปต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ย
คือไปปล่อยพลังออก
ปล่อยพลังออกใช่ค่ะ แต่งเพลงเกี่ยวกับมัน
ให้มันเป็นไป
ฟัง affirmation ใน YouTube เมื่อเช้าหนูเพิ่งฟังมาเลย เพื่อที่จะแบบว่า I am enough อย่างเงี้ย I am beautiful หนูเป็นการแบบจูนอินตัวเองว่าแบบอือฮึอือฮึสิ่งเร้าข้างนอกมันเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเราเลือกสิ่งดีๆ แล้วเอามาบิวตัวเองก็จบ
พูดถึงงานหน่อยดีกว่า เราได้เห็น Exile แล้ว
ก็ซิงเกิลใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปนะคะ ชื่อว่าเพลง Queen นะคะ
Queen
yeah
เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับมันเป็น double meaning ค่ะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็น queen อยู่แล้ว ก็จะฟังแล้วรู้สึกเป็น queen ส่วนคนที่เป็น part of community LGBTQ ฟังแล้วก็จะอยากเป็น queen มากขึ้นแบบเฉิดฉายในแบบของตัวเอง
Gonna be my song
รู้สึกโดน
แบบโดนมากเลย นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันจะมี part หนึ่งที่แบบ Come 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 out to me Come come feel my body Come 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 out to me Come out to me I'm a queen.
นี่ <laughs> เห็นภาพบ้าง
ก็คือแบบ come out
สตรีมีม ง
come out to me come out อย่างเงี้ย
นะ
ไป search ได้นะครับซิลวี่แล้วก็ Queen นะครับซิลวี่เป็นอีกคนที่มั่นใจกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
Queen
เธอได้แสดงพลังความมั่นใจผ่านเพลง ผ่านตัวตนของเธอจริง ๆ เราภูมิใจในตัวตนของซิลวี่ในวันนี้เป็นอย่างมากครับ Woody Help Me Please by MerzAesthetics ครับ ผู้นำด้านนวัตกรรมความงามระดับโลกที่อยู่คู่ทุกความมั่นใจของคนไทย ช่วยให้เรามีจิตใจที่ดีขึ้น ถ้าอยากเสริมความงามให้มั่นใจ ค้นหา MerzAesthetics Thailand ได้ในออนไลน์ทุกช่องทางหรือไปที่เว็บ merzclubthailand.com ครับ ร่วมแชร์ประสบการณ์ที่ปลุกพลังความมั่นใจที่ Facebook ของ Woody นะครับ แชร์เคล็ดลับแล้วยังได้ลุ้นของรางวัลอีกด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งซิลวี่และคุณน้ำฝนภักดีที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณนะครับ
I'm a queen in a fiesta. Why be regular when you can be extra? You want a baby, but I won't let ya.